มื้อนี้สิมาเฮ็ดไก่ใต้น้ำให้กินนะครับมื้อนี้ ติดตามเบิ่งครับพี่น้อง เครื่องปรุงก็จะมีพริกแห้งครับ ตะไคร้ ซอย ใบมะกรูด รากผักชี กระเทียม หอมนะครับ ตำให้เข้ากันครับ ที่ใส่ข้างนอกก็จะมีพริกไทยอ่อนนะครับ ใบมะกรูด ตะไคร้ ข่าครับ เครื่องปรุงที่เราตำนะครับ ใส่เข้าไปในหม้อครับ จากนั้นก็ใส่ผงปรุงรสครับหนึ่งช้อนโต๊ะ แล้วก็ใส่ผงชูรสครับหนึ่งช้อนโต๊ะคือกันครับ หรือผงนัวครับ ตามด้วยซอสหอยนางรม ใส่ตามที่เรามักเลยครับ แล้วก็ตามด้วยน้ำปลาครับนี่ ใส่ลงไปครับ แล้วก็คนให้เข้ากันครับ พักทิ้งไว้นิดนึง เนี่ยครับบัดนี้เราก็ใส่หม้อจั่งซี้ น้ำใส่ข้างบนจั่งซี้ครับ เราก็รอให้มันมีควันอยู่ข้างบน เราก็เปลี่ยนน้ำครับ จักสามสี่น้ำครับก็พอแล้วปรุงได้ ติดตามเบิ่งครับ เนี่ยครับมันมีควันเราก็เปลี่ยนน้ำใหม่ครับ ตักออก นี่เราเอาน้ำเย็นใส่ครับ
อันนี้มันน้ำไข่หรือเนี่ยวาย น้ำให้ทีหรือเปล่า
ก็รอให้มันเดือดเหมือนเก่าครับ บัดนี้เดี๋ยวน้ำที่สี่เราก็สิเช็กเบิ่งนะครับว่ามันเป็นจั่งใดสุกไปเปื่อยไป เอาหอมใส่ มาเช็กกันบัดนี้ บู๊ยน้ำบักหลายเลย อื้อหืออย่างเปื่อย เนี่ยครับ
ดีแล้ว
ซิมเบิ่งครับพี่น้อง
รสชาติดี
แซ่บแซ่บ